สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มเราจะมา present งานวิชาโลจิสติกส์เบื้องต้น ในหัวข้อการติดต่อสื่อสารทางด้านโลจิสติกส์ การติดต่อสื่อสารทางด้านโลจิสติกส์คือการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพภายในองค์กรถือได้เป็นปัจจัยที่สำคัญอย่างหนึ่งที่มีผลต่อความสำเร็จขององค์กร การแลกเปลี่ยนข้อมูลและการตัดสินใจต่างๆ สามารถทำได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพมากขึ้น การติดต่อสื่อสารที่มีประสิทธิภาพขององค์กรควรจะมีลักษณะดังนี้ การสื่อสารระหว่างองค์กรซัพพลายเออร์และลูกค้า มีการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการติดต่อสื่อสาร ในระบบขนส่งโลจิสติกส์และทำให้เทคโนโลยีที่นิยมนำมาใช้ในการเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการโลจิสติกส์ภายในองค์กรธุรกิจ ให้เป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพคือ หนึ่ง หนึ่ง จี พี เอส สอง บาร์โค้ด สาม อาร์ เอฟ ไอ ดี สี่ อี ดี ไอ
การสื่อสารระหว่างหน่วยงานภายในองค์กร โดยเฉพาะฝ่ายการบัญชี การตลาด ฝ่ายผลิต การสื่อสารภายในองค์กรที่จะช่วยสร้างความเข้าใจในนโยบายของผู้บริหาร และเป็นสิ่งที่เชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างบุคลากรในองค์กร และเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและประสิทธิผลต่อองค์กรในทางบวก ฝ่ายการบัญชี หน้าที่หลักของการบัญชี หนึ่ง ตรวจสอบรายรับรายจ่ายต่างๆของบริษัท สอง บันทึกบัญชีของสมุดรายวันชั้นต้นตรวจสอบสเตทเมนต์ สาม จัดทำรายการทางการเงินประจำเดือน สี่ ใบเรียกเก็บเงิน ห้า บัญชีค่าใช้จ่าย การสื่อสารระหว่างหน่วยงานภายในองค์กร โดยเฉพาะฝ่ายการบัญชี การตลาด ฝ่ายผลิต ฝ่ายการตลาด หน้าที่หลักของการตลาด หนึ่ง จัดการเกี่ยวกับสินค้าและบริการ สอง แจกจ่ายสินค้าและบริการ สาม สื่อสารข้อมูลทางการตลาด สี่ การตีราคา ห้า การแบ่งส่วนตลาด หก การวิเคราะห์ตลาด
การสื่อสารระหว่างหน่วยงานภายในองค์กร โดยเฉพาะฝ่ายการบัญชี การตลาด ฝ่ายผลิต ฝ่ายผลิต หน้าที่หลักของการผลิต หนึ่ง ข้อมูลการผลิตหรือการดำเนินงาน สอง ข้อมูลสินค้าคงคลัง สาม ข้อมูลจากผู้ขายวัตถุดิบ สี่ ข้อมูลแรงงานและบุคลากร ห้า กลยุทธ์องค์กร
การสื่อสารระหว่างกิจกรรมโลจิสติกส์ทั้ง สิบสาม กิจกรรม อาจนำมาจัดเป็นกลุ่มได้ ห้า กลุ่ม คือ หนึ่ง กิจกรรมทางด้านการบริหารการจัดการการผลิต สอง การตลาดและการบริการลูกค้า สาม การจัดหาวัตถุดิบและอุปกรณ์ต่างๆ สี่ การกระจายสินค้าและการจัดการสินค้าคงคลัง ห้า การจัดส่ง ซึ่งครอบคลุมองค์ความรู้ทางด้านโลจิสติกส์ค่ะ การสื่อสารกันในหน่วยงานย่อย เช่นฝ่ายขายกับฝ่ายบริการลูกค้าในฝ่ายการตลาด การบริการลูกค้ามักประกอบไปด้วย สาม ส่วนสำคัญต่อไปนี้ หนึ่ง สร้างระบบการตลาดอัตโนมัติ ในส่วนนี้จะเป็นการเก็บข้อมูลเบื้องต้นจากลูกค้า เช่นชื่อ นามสกุล ที่อยู่ เบอร์โทรศัพท์ และช่องทางในการติดต่อเป็นต้น สอง สร้างระบบการขายอัตโนมัติ เป็นการนำข้อมูลรายการสินค้าที่ได้มีการขายออกไปแล้ว เอามาวิเคราะห์กับเป้าหมายที่วางไว้ เพื่อเปรียบเทียบยอดขาย โดยมีการสร้างกลุ่มเป้าหมายและมีการติดตามผล สาม ฝ่ายบริการลูกค้า เป็นคนกลางระหว่างบริษัทกับลูกค้า ตำแหน่งสำคัญที่บริษัทควรมี จะทำหน้าที่ในการติดตามผลหลังการขาย รวมถึงการบริการหลังการขายค่ะ
การสื่อสารทางด้านโลจิสติกส์ ข้อมูลจากการติดต่อสื่อสารเรียกได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการทางธุรกิจ ทำให้เกิดกระบวนการทางโลจิสติกส์ ซึ่งประกอบด้วยการสื่อสารระหว่างหน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกองค์กร การสื่อสารเป็นปัจจัยหนึ่งที่ก่อให้เกิดต้นทุนขึ้นได้ เช่น การรับข้อมูลและส่งต่อข้อมูลที่ผิดพลาด ทำให้ฝ่ายผลิตหรือจัดส่งนำสินค้าผิดรายการ หรือผิดจำนวนมีผลต่อระดับการให้บริการหรือความพึงพอใจของลูกค้า ดังนั้นการติดต่อสื่อสารที่ดีส่งผลให้องค์กรเกิดความได้เปรียบ ในการแข่งขัน เพราะทำให้เกิดการดำเนินงานที่ต่อเนื่อง เกิดการเชื่อมโยงและการไหลของข้อมูล ส่งผลให้กระบวนการเคลื่อนไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ